เออ อ่าขอบคุณมากนะครับที่มีส่วนร่วมในกิจกรรม ถือว่าสุดยอด
กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันในนามทีมสรภัญญะขวัญใจหมู่หนึ่ง โดยการนำทีมของผู้ใหญ่ภักดีนาโศก มีสมาชิกทั้งหมดดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางสุนิสานาโศก สอง นางคณิตานาโศก สาม นางสาวพัชราพรสิงห์สอน สี่ นางชนิยาจำปา และห้าดิฉันนางสาวภาจนานาโศก จะมาขับร้องทำนองสรภัญญะทั้งหมดสามกรอน กรอนที่หนึ่ง กรอนมาลาดวงดอกไม้ กรอนที่สอง กรอนวันออกพรรษา กรอนที่สาม กรอนลากลับบ้าน
ขอบูชา คุณพระพุทธ ขอบูชา คุณพระพุทธ ผู้ได้ตรัสรู้มา มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ผู้ได้นำคำสอนมา มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย มีความสุขทุกเมื่อเทิน กรอนออกพรรษา หยิบนิ้วประนมก่อน ลูกขอวอนกราบอำลา ถึงวันออกพรรษา เป็นสัญญาผลสามเดือน องค์สัมมาตามทำนอง รักศีลและกินทาน รวมสืบสานประเพณี รักษากายวจี ฟังหลวงพี่แสดงธรรม สิ่งใด หากล่วงเกิน หรือคาดเขินโปรดอภัย บางครั้งเผลอทำไป ไม่ตั้งใจขอขมา คารวะพระสงฆ์เณร อย่ามีเวรหรือโกธา รวมบุญโมทนา ให้กายาอยู่เป็นสุข เทศไทยโปรดอวยพร อย่าจากจรให้เป็นกรรม รวมบุญประพฤติธรรม ทุกทุกคำมีสุขเทิน กรอนลากลับบ้าน ตั้งใจ ให้พร้อมกัน พวกดิฉันจะขอลา เวลามาถึงแล้ว ขอลาแก้วสามประการ อาจารย์ท่านทั้งหลาย น้อมถวายคุณพระพุทธ พระธรรมที่สอนไว้ ยกมือไหว้ ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตา จำใจ ในวันนี้ กิจข้ามี ข้า นา จงสุขีทุกท่านเทิน พวกฉันขอเจริญ จงเพลิดเพลินทุกวันเทิน
ว่าร้านของหรือบอก โอ้ ได้การเนาะ เออเอา โอ้มาอะไร พิธีพิถันเนาะ